ชื่อโอสุมิตรบุญชัยนะครับ ก็เริ่มต้นเข้ามาทำธุรกิจอินดีมเนี่ยตั้งแต่วันที่บริษัทเริ่มเปิดนะครับ ตั้งแต่วันที่ 1 กรกฎาคมปี 2561 นะครับ
โอเค เป็นประสบความสำเร็จระดับไหนครับตอนนี้ครับ
ตอนนี้ดำรงตำแหน่ง Ambassador ของบริษัทอินดีมกรุ๊ปนะครับ ก็คือตำแหน่ง 10 ล้านบาทนะครับ
ครับโอเคตลอดระยะเวลาที่ทำธุรกิจอินดีมมาเนี่ยนะครับ เราประทับใจอะไรเราชอบอะไรในธุรกิจอินดีมครับ
ถ้าถามว่าความประทับใจของธุรกิจเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องราวของการประชาสัมพันธ์น่าจะง่ายกว่าครับ เพราะว่า มีคุณก้องเป็นประธานด้วยใช่ไหมครับและเรื่องราวของระบบ ต่างๆที่ทางบริษัทมีให้เนี่ยก็รู้สึกว่าพร้อมพอสมควรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบการจ่ายเงิน ระบบการจัดส่งสินค้า แล้วก็ตัวสินค้าที่มีเพิ่มมากขึ้นครับ
ตลอดระยะเวลาที่ร่วมงานกับอินดีมเนี่ย เราเห็นการเติบโตเนี่ย เห็นมีบริษัทมหาชนเข้ามาร่วมเนี่ยมั่นใจมากน้อยแค่ไหนครับ
รู้สึกว่ามีความมั่นใจมากเลยนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเราก็รู้สึกมันก็แปลกๆนะว่าช่วงหลังๆมามีบริษัทมหาชนมองเห็น ว่าธุรกิจเครือข่ายเนี่ยเริ่มมีกระแสที่ดีขึ้นในสังคม แล้วก็รู้สึกว่ามันมีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับในยุคของขายตรงมากขึ้น แล้วก็รู้สึกว่ามันจะยิ่งใหญ่มากขึ้นนะครับ
มองเป้าหมายของส่วนตัวเป็นยังไงบ้างตั้งเป้าหมายของส่วนตัวยังไงบ้างแล้วก็ของอินดีมยังไงบ้างครับ
ถ้าของส่วนตัวจริงๆเนี่ยการตั้งเป้าหมายของผมเองเนี่ยผมมองว่าธุรกิจนี้สามารถสร้างเงิน ถ้าเท่าที่ตัวเองน่าคิดว่าน่าจะเป็นไปได้ก็คือระดับ100 ล้านขึ้นนะครับ100 ล้านขึ้น ส่วนของอินดีมเนี่ยน่าจะสามารถที่จะขยายไปถึงต่างประเทศได้ครับ
สุดท้ายครับอยากให้ตอกย้ำความมั่นใจแล้วก็เชิญชวนสำหรับคนที่ดูคลิปนี้อยู่ครับ
สำหรับพี่ๆท่านไหนก็ตามนะครับที่อาจจะดูคลิปนี้นะครับถ้าเกิดสนใจนะครับธุรกิจ ขายตรงนะครับแล้วยังไม่มีบริษัทไหนในเป็นดวงใจเนี่ยก็อยากจะฝากอินดีมไว้ดวงใจนะครับเพราะว่าเราเองก็ชัดเจนนะครับมีผู้บริหารที่ชัดเจนนะครับแล้วก็จะมีที่ตั้งสำนักงานใหญ่ชัดเจนรวมถึงตัวสินค้าที่เรากำลังจะเพิ่มเข้ามาอีกเยอะแยะมากมายเลยครับสิ่งที่สำคัญเนี่ยผมเชื่อว่าธุรกิจนี้มันก็สร้างง่ายขึ้นนะครับคนก็ตอบโจทย์ได้เยอะขึ้นเพราะว่าปัจจุบันคนเริ่มมีความรู้มากขึ้นแล้วครับ